กําลังซื้ออาหารเนาะพี่น้องเนาะกําลังซื้ออาหารสู่อายน้องกินเนาะทีมงานก่างนะซื้อยังบ่ก่าเหล้บ่ นี่เนาะบนบาซิเทียนเฮ็ดเวียดน้องพี่น้องเนาะนี่เป็นวัดน้องพี่น้องแต่ว่ายัางบ่ทันสำเร็จตอนนี้ก็กำลังสร้างเนาะกำลังสร้างสร้างบุญสร้างกุศลไปนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ทีมงานจ้าจ้าจ้าโอ้ทีมงานทีมงานบาซิเทียนเนาะพี่น้องเนาะนี่กำลังกำลังชิคกินเข่าเนาะนี่ โอ้บุมีแนวกินเนาะบมีอันนี้ก็เป็นนายสร้างเนาะพี่น้องเนาะนายสร้างนายสร้างของบาซิเทียนที่สร้างวัดนี่แหละตันนี้ตันนี้ก็ที่พี่น้องบาซิเทียนสิฟาโลบนบรรยากาศเนาะบนอ่านี่นี่พี่น้องเพราะว่าบนนี่ก็มันเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าอยากสร้างใหม่นี่ พี่ทีมงานน้องๆ่นกำลังสิกินข่าเห็ดเวียกมาเมื่อยๆพี่น้องเลยนี่ก็ได้เกาเหลามาส่งถุงนาะพี่น้องเล้ยกปลาปองปองนึงเน่อนี่ครเหรเนี่ยไาเนี่ตู้วายอไองกินอต้องเอนยนี่หามกินเนี่ยอลิล่อ่า สวัสนีเป็นเป็นภาษาชนเผ่าน้อพี่น้องเนอก็บต้องงงเป็นภาษาชนเผ่าทีน้องนเพิ่นนว้าลมกันเนาะใส่ในการอันนั้นสนทนาเนาะกลาเป็นภาษาเองมันเป็นเดะเดะก็คือน้ำน้อพี่น้องเนาะเพิ่นว่าน้ำกินเาพิ่นกันายสร้งห้องนายสร้งเนาะนนี้เนาะ คนห้องในศานหน้าน้องๆคนกำลังสิกินเข่าเลยพี่น้องเอ้ยครับในห้องในศาลนีสิกินเข่าเลยอ๋อจรินกินก็ได้เจ๊เจอกนี่แหละคนอื่นกับบาซิเทียนส่วนพี่น้องมัดทุกคนเนาะมากินเข่านำบาซิเทียนเนาะเมื่อนี้เนาะกัเป็นบรรยากาศที่ฝนจะตกในน้อยนึงพี่น้องแต่ช่วงช่วงนี้ประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมงเนาะพี่น้องเนาะกับยำพักเวียก็เลยกินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงอยู่ Ấn này còn nhiều vật nữa phí nọc nọc đây áo đây, đây. kiếm luôn đấy Ai à, đeo là đeo, ai đeo Đeo chan Áo mưa nó, lông mưa nó, đi, nó, đi, nó đi. Mà, mà, mà phí nọc thôi Ấn rồi, tụi mày chờ tiếp hủy rồi Không có tiếp đuổi rồi để tiếp kẹt kẹt nào để tê đi Đẹp quá này Tụi bà, tụi, tụi, tụi nha rồi, vui nhập rồi Nào rồi, tựa nấm, nấm tiếp đuổi hủy rồi าเลยกินพี่น้องนี่นายงาโอ้เฮ็ดเบียมาไม่เยก็กินของแซ่บๆในจักหน่อยนาะพี่น้องนะงานโอยเนียเมื่อกี้มาดูเลยเนกินกินจะบวอาบคคนนนนะนั่นนะาเอวอ

ต่อไปอยู่นัมบาสิเทียนดนดนกับอาร์ิเรืองดอกนำ้ำกองน้ำยังผู้นี้ผู้ไปซื้อเมื่อกี้นะผู้โลโลเพิน <c oughs> พ่นเพิ่นไปซื้อได้ไลโนพี่น้อง ជាំមដែល់មាន្ដ្ល់ទាំង

ตาตามขั้นตอนตามขั้นตอนในเวียกงาน,าานงอะไรก็แล้วนะฮู้ย่อม <c oughs> ปูนพี่น้องปูนน้องๆเพิ่นปูนเนาะแล้วก็ใส่คุเนาะพี่น้องใส่คุแล้วก็มีผูอยู่เทิงก็ดึงบนีเนาะดึงแล้วก็อกใส่คานเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยสถานที่เนาะเวียกบอนบาสิเทียนเฮ็ดก็มาซอยวัดสร้างวัดนี่แหละสร้างบุญสร้างกุศลเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่ เผื่อส e ิสําเร็จกะยังดลเติบพี่น้องเอ้ยนี่ผัดนี่พี่น้องโอ้ยังดลเนาะพี่น้องเอาเพื่อสิแล้วเนาะกะเพื่อสิสร้างนี่กะมันบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้กะกําลังเทคานเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคานว่าสิเฮ็ดเฮ็ดคานเนาะ

Quân thủ ưu thân thân xã mày nó, nó. Nên. Nên Chờ, Thì, nó, nó, nó dù xuống, nó, nó. พี่น้องพี่น้องเนาะตอนนี้กับบอลสิเทียนกําลังอยู่ชูวงเนาะพี่น้องโอ้ตกนี่อันตรายเนาะพี่น้องเนาะแกกะมาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่พี่น้องมาเบิ้งนี่โอ้สูงสูงสูงอยู่ท้องคานพี่น้องอยู่ท้องคานเนาะบอลสิเทียนอยู่ท้องคานเดี๋ยวนี่อยู่ท้องคานวัดเนาะทาองล่างขานนี่โอ้ ตัวน่ะเบื้องนี้น่ะแม่นเท่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบาซิเตียนเท่แล้วกับทีมงานเนาะนี่นี่กะเวียกอยู่สูงเนาะพี่น้องเนาะเวียกเฮ็ดเวียกอยู่สูงบ่แม่นอยู่ตำแหน่งสูงเนาะพี่น้องคันเป็นคือว่าเฮ็ดเวียกน้ำพักน้ำัดกะอาจจะเป็นตำแหน่งเนาะพี่น้องตำแหน่งสูงแต่ว่า อันนี้มันเฮ็ดวิวกก่อสร้างเนาะก็คือว่าอยู่สูงนี่ยังบ่ทันเทพี่น้องยังเบิ่งนี้บ่ทันเทเนาะเป้าหมายก็คือว่าสิเทให้มันแล้วมื้อนี้แหละเพราะว่า2แล้วเนาะเทนี่พี่น้องนี่กับทีมงานนี่ไตลยด้เนาะพี่น้องเนาะ่ Đây, oh. oh, yeah, Nè, oh. ah, ah. thêm ngàn nó, no. thêm ngàn bao Sĩ Tiên bao Sĩ Tiên cả hết việc yêu thương cứ cắt nó đừng nó đừng cụ này lại Nè Xuống này cả phân phút này nó nơi nó, phun phổi phí nó นี่โอ้่อาจะได้กับคลิปนี้กับสิจบท่านี้แล้วน้อพี่น้องเนาะก่อนอื่นกับพักกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้เป็นกลังใจเนาะถ้าผู้ใดคิดว่าอยากสวยเลืออยากสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่วัดเนาะวัดอยู่เมืองตะโอยแขงสารวันน้อพี่น้องเนาะอยู่ที่สปปลาวก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้เป็นกําลังใจเนาะอันนี้ก็คือสร้างบุญสร้างกุศลและคนละหลคนละแซ่พี่น้องบ่จําเป็นต้องเป็นเป็นเงินคําดําแก้วเนาะพี่น้องเนาะสํานี้ก็ถือว่าสร้างบุญนั้นยิ่งใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ1ลา1แซ่ของของเจ้าเนาะถือว่าเฮ็ดใ้อมีกําลังใจล้านกําลังใจเนาะพี่น้องเนาะก็าคแน่เนาะากติดตามแน่เอาคลิปนี้ก็สิจบเท่านี้แล้วพี่น้องกําลังอยู่ท้องคานะน่อยตกใต้พอดีเนาะพี่น้องเนาะเอ้าก็สิจบเท่านี้แล้วพี่น้องาบ๊ายบาย